และนี่แหละครับคือร้านสุกี้ในตำนานที่เปิดมายาวนานมากกว่า 45 ปีเป็นร้านดังของเยาวราชที่ไม่มีใครไม่รู้จักกันอย่างแน่นอนสามารถปักหมุดมาที่ร้านนี้ได้เลยครับร้าน
ถือว่า ทุกคน
Texas suki วันนี้ผมก็มาที่สาขาเยาวราชนะครับทุกคนนี่คือคิดถึงมากเลยครับไม่ได้มากินนานมากเลย
และ ผม แต่
ผมอะคือเดินผ่านร้านบ่อยมากเลยครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาที่เนี่ยเขาจะเป็นเมนูแบบ
และ
à la carte นะครับไม่ใช่แบบบุฟเฟ่นะผมจะบอกว่าน้ำจิ้มที่เนี่ยคือเด็ดมากวันนี้ผมก็สั่งมาแบบกรุบกริบพอนะหมูเนื้อผักเนี่ยผมก็สั่งมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแบบนี้เลยครับทุกคนก่อนที่เราจะลวกเนี่ยรอให้น้ำเดือดแบบนี้ก่อนนะน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ไม่ยั้งลงไปแบบนี้เลยทุกคนล่ะครับเวลามา
และ แล้ว พวก แล้ว พอ แล้ว
Texas suki ชอบสั่งเมนูอะไรกันบ้างพวกเนื้อปลาอะไรแบบนี้เขาก็สดมากเลยนะครับทุกคนมาก็จะต้มไปสักพักหนึ่งนะครับระหว่างรอผักสุกเนี่ยเราก็จะเอาเนื้อมาชาบูชาบูแบบนี้เลย
แล้ว ผม แล้ว ตัว
เนื้อเนี่ยผมก็จะลวกให้แบบไม่สุกมากจนเกินไปจิ้มถ้าใครยังไม่จัดจ้านพอก็สามารถใส่พริกกระเทียมเพิ่มได้นะมากี่รอบเนี่ยก็คือชอบน้ำจิ้มเขาเหมือนเดิมเลยครับอร่อยมากใครมากินร้านสุกี้แล้วไม่สั่งหมี่หยกกับเป็ดย่างเนี่ยบอกเลยครับว่ามาไม่ถึงแน่นอนใครชอบกินพวกติ่มซำอะไรแบบนี้เขาก็มีด้วยนะไฮไลท์เลยคือน้ำชาครับอร่อยมากเติมได้ตลอดเลยกินตามกันดูนะที่ร้าน
น้ำ ผม และถ้า หรือว่า และ ไปลอง
Texas suki เลย